การสนับสนุนของคุณช่วยสร้างสรรค์ ผลงานให้กับเราได้ ปฐมบทแห่งมหันตภัยเจ็ดบาท คำพิพากษาจากเบื้องบน ในยุคบรรพกาล เมื่อมนุษย์เริ่มก่อกำเนิดขึ้น บนโลกที่เขียวชอุ่ม พลอยได้พกพาเมล็ดพันธุ์ แห่งความมืดมิดติดตัวมาด้วย จากความบริสุทธิ์ผุดผ่อง พวกเขาเริ่มหลง ระเริงในความปรารถนาไร้ขอบเขต และละทิ้งแสงแห่งคุณธรรมที่ส่องนำทาง สวรรค์เบื้องบนที่เคยเฝ้ามองด้วยความเมตตา ก็เริ่มสั่นคลอนด้วยโทสะอันศักดิ์สิทธิ์ เสียงคำรามจากฟากฟ้ากึกก้องไปทั่วสารทิศ ประกาศสิทธิ์ลงโทษถูกจารึกไว้ ในชะตากรรมของมนุษยชาติ เมื่อมนุษย์มิอาจหลุด พ้นจากพันธนาการของกิเลส จงให้กิเลสนั้นผันเปลี่ยนเป็นเครื่อง จองจำ เสียงดุดันกึกก้องลงมา เราจะส่งผู้คุมวิญญาณแห่งความบาปทั้งเจ็ด ไปเยือนผู้ที่หลงมัวเมาในความมืดมิด ให้พวกเขาลิ้ม รสความทุกข์ทรมานที่สร้างขึ้นด้วย มือของตนเอง พร้อมกับสิ้นสุดเสียงประกาศสิทธิ์ แสงสีดำทะมึนฉีกผ่านม่านเมฆ ปลดปล่อยร่างเงาอันน่าสะพรึงกลัวทั้งเจ็ด ตนลงสู่โลก แต่ละตนคือตัวแทนแห่งบาปมหันต์ ที่มนุษย์สร้างขึ้นเอง และบัดนี้พวกมันได้กลับมาทวงคืน
มหันตภัยเจ็ดบาป บทที่หนึ่ง ความหยิ่งยโส Pride นักวิหารพฤกษาทิพย์ อันโออากลางกรุง คุณหญิงวิมลรัตน์ผู้สูงศักดิ์และเป็นที่กล่าวขานถึงความสมบูรณ์แบบ ได้ยืนอยู่หน้ากระจกบานใหญ่ ดวงตาคมกริบจ้องมองภาพสะท้อนของตนเองอย่างภาคภูมิใจ คุณหญิงวิมลรัตน์ไม่เคยเห็นใครคู่ควรกับความสำเร็จของเธอ ทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตต้องสมบูรณ์แบบตามที่เธอต้องการ คนใช้ทุกคนต้องคุกเข่าก้มหัวให้เธอ ทุกความผิดพลาดเล็กน้อยถือเป็นความอัปยศที่รับไม่ได้ เธอเชื่อมั่นอย่างสุดหัวใจว่าตนเองอยู่เหนือคนอื่น เป็นเพชรเม็ดงามที่ไม่มีวันมีรอยตำหนิ ไม่มีใครเทียบรัศมีฉันได้ไม่มีวัน เธอพึมพำกับเงาในกระจก ค่ำคืนหนึ่ง ขณะจัดงานเลี้ยงต้อนรับแขก วี ไอ พี จากต่างประเทศ คุณหญิงสังเกตเห็นว่ารูปภาพสมัยสาวๆ ที่ประดับอยู่บนผนังมีฝุ่นจับอยู่เล็กน้อย เป็นฝุ่นเพียงเสี้ยวธุลีที่คนทั่วไปมองไม่เห็น แต่สำหรับคุณหญิงวิมลรัตน์มันคือความด่างพร้อยที่สั่นคลอนความสมบูรณ์แบบของเธอ เธอเรียกนายชด หัวหน้าคนใช้มาตำหนิด้วยน้ำเสียงเย็นเยือกที่เต็มไปด้วยความดูถูกเหยียดหยามนายชดก้มหน้ารับผิดอย่างนอบน้อม แต่ในแววตาของคุณหญิงนั้นมีความขยะแขยงอย่างชัดเจน แกสวัสดที่แท้จริง คำพูดนั้นหลุดออกมาจากริมฝีปากที่เคลือบด้อวยลิปสติกสีแดงสด คืน นั่นเองคุณหญิงวิมลรัตน์เริ่มได้ยินเสียงกระซิบจากผนัง เสียงที่พูดคุยกันถึงรอยตำหนิเสียงที่หัวเราะเยาะความพยายามที่จะสมบูรณ์แบบของเธอ ในห้องนอนที่ประดับประดาไปด้วยทองคำเปลวและผ้าไหมเนื้อดี เธอตื่นขึ้นกลางดึก พบว่าเงาของเธอในกระจกไม่ได้ทำตามการเคลื่อนไหวของเธอ แต่กำลังหัวเราะอย่างบ้าคลั่ง และรอยยิ้มบนเงาของเธอก็ขยายออกจนผิดรูป ในที่สุดสิ่งที่เธอรักที่สุดก็เริ่มทำร้ายเธอ รูปภาพของเธอเริ่มมีรอยร้าว รอยเปื้อนสีดำที่ไม่รู้ที่มาปรากฏขึ้นบนภาพวาดเก่าแก่ที่เธอสะสม กระจกทุกบานในคฤหาสน์สะท้อนภาพเธอให้บิดเบี้ยว รูปร่างของเธอดูอ้วนเทอะทะบ้าง ผอมแห้งเหมือนซากศพบ้าง และใบหน้าที่เคยงดงามก็มีริ้วรอยเหี่ยวย่นราวกับคนชรา เธอพยายามทำลายกระจกและรูปภาพเหล่านั้น แต่ยิ่งทำลาย รอยตำหนิก็ยิ่งปรากฏบนผิวหนังของเธอเอง ในคืนวันสุดท้ายของงานเลี้ยงที่จบลงอย่างน่าสยดสยอง คุณหญิงวิมลรัตน์ถูกพบอยู่ในห้องโถงใหญ่ เธอไม่ได้ตาย แต่ยืนแน่นิ่งอยู่หน้ากระจกบานเดิม ทั่วทั้งร่างของเธอมีรอยร้าวละเอียดราวกับเครื่องลายคราม ราคาแพงที่แตกหัก บนใบหน้าไม่มีผิวหนังที่เรียบเนียนหลงเหลืออยู่ มีเพียงริ้วรอยเหี่ยวย่นและรอยร้าวที่เต็มไปด้วยฝุ่นผงความสกปรก เธอถูกจองจำอยู่ในความไม่สมบูรณ์ แบบที่เธอรังเกียจที่สุดชั่วนิรันดร์
คำสอนแห่งบาปที่หนึ่ง ความหยิ่งโส มีหญิงสูงศักดิ์นามว่าคุณหญิงวิมล เธอเชื่อมั่นว่าความงามและฐานะของเธอเหนือกว่าใคร จึงไม่เคยมองเห็นคุณค่าในผู้อื่น ไม่นานนักเธอก็พบว่าตัวเองโดดเดี่ยว ไม่มีใครอยากอยู่ใกล้ เพราะความเย่อหยิ่งได้สร้างกำแพงกั้นเธอจากโลกภายนอก
มหันตภัยเจ็ดบาปแห่งมนุษย์ บทที่สอง ความโลภ greed กำจร คือผู้จัดการธนาคารผู้ประสบความสำเร็จที่ไม่มีวันพอ เขาไม่ได้ต้องการเพียงแค่ความมั่งคั่ง แต่ต้องการทุกอย่างที่โลกนี้มีจะมอบให้ เขามีบ้านหลังใหญ่ รถหรูหลายคัน และเงินในบัญชีมหาศาล แต่ทุกเช้าที่ตื่นมา สิ่งแรกที่เขาคิดคือทำอย่างไรถึงจะได้เพิ่มอีก ความโลภของเขานำไปสู่การทุจริต การฉ้อโกง และการเอาเปรียบลูกค้าอย่างเลือดเย็น กำจรเชื่อว่าเงินคือพลังอำนาจสูงสุด และความสุขคือจำนวนศูนย์ที่ต่อท้ายในสมุดบัญชี วันหนึ่ง กำจรได้ยินข่าวลือเรื่องเหรียญตรามหาเศรษฐีที่ถูกซ่อนอยู่ในอุโมงค์เก่าแก่ของวัดร้าง หากใครได้ครอบครอง เหรียญนั้นจะดึงดูดทรัพย์สินไม่รู้จบมาให้เจ้าของ แต่มีคำเตือนว่าเหรียญนั้นมีราคาที่มองไม่เห็น กำจรไม่สนใจคำเตือน เขารีบรุดไปที่วัดร้าง ขุดคุ้ยจนเจอหีบไม้ผุพัง ภายในมีเพียงเหรียญทองแดงเก่าๆ ที่ดูไม่มีค่า แต่ทันทีที่เขาสัมผัส เหรียญนั้นก็เย็นเยียบเหมือนน้ำแข็งและฝังแน่นอยู่ในฝ่ามือของเขา ทันทีที่เขากลับถึงบ้าน เงินทองก็หลั่งไหลมาหาเขาอย่างบ้าคลั่ง หุ้นที่ถืออยู่พุ่งทะยานเป็นร้อยเท่า ลูกค้า วี ไอ พี โอนเงินเข้าบัญชีส่วนตัวของเขาอย่างไม่รู้ตัว เขากลายเป็นบุคคลที่ร่ำรวยที่สุดในประเทศภายในเวลาไม่กี่สัปดาห์ แต่เมื่อความมั่งคั่งเพิ่มขึ้น พื้นที่ว่าง ในชีวิตของเขาก็หายไป กำจรเริ่มรู้สึกว่าห้องทุกห้องในบ้านของเขามีขนาดเล็กลงเรื่อย คอ ผนังดูเหมือนจะขยับเข้าหากัน ตู้เซฟทุกตู้เต็มไปด้วยธนบัตรจนล้นออกมาท่วมพื้น ห้องนอนของเขาเต็มไปด้วยเพชรพลอยและทองคำจนไม่มีที่ให้นอน เขานอนไม่หลับเพราะกลัวว่าใครจะมาขโมย เขานำทรัพย์สินทั้งหมดมากองไว้รอบเตียงเพื่อปกป้องมัน แต่ทรัพย์สินเหล่านั้นกลับเริ่มส่งกลิ่นอับชื้นและกลิ่นคาวโลหะ ในคืนที่ทุกอย่างถึงขีดสุดกำจรตื่นมาพบ ว่าเขากำลังถูกกลืนกินโดยสิ่งที่เขารัก ทองคำและธนบัตรกองมหึมา ที่โอบล้อมเขาไว้เริ่มมีหนวดเส้นเล็กๆ ยื่นออกมาจากตัวของมัน ธนบัตรที่เปียกชุ่มขยับพันรอบขาและแขนของเขา เหรียญตรามหาเศรษฐีในมือของเขาร้อนขึ้นจนเป็นสีแดง เขากรีดร้องและพยายามดิ้นรน แต่ยิ่งดิ้น ของมีค่าเหล่านั้นก็ยิ่งรัดแน่นจนหายใจไม่ออก ของฉันทั้งหมดนี้เป็นของฉัน คือคำพูดสุดท้ายที่หลุดจากปากของกำจร เมื่อตำรวจมาถึง พวกเขาไม่พบศพกำจร มีเพียงห้องนอนที่แน่นขนาดไปด้วยกองทรัพย์สมบัติขนาดใหญ่ ที่ตรงกลางกองนั้นมีรอยบุ๋มลึกรูปทรงมนุษย์ ราวกับว่ามีบางสิ่งได้ ถูกบดอัดและจมหายไป ในกองเงินทองที่เขาเฝ้าสะสมมาตลอดชีวิต
คำสอนแห่งบาปที่สอง ความโลภ กำจรชายผู้มั่งคั่งไม่รู้จักพอ เขาสะสมทรัพย์สมบัติมากมาย แต่กลับไม่เคยมีความสุข ความโลภของเขาทำให้เขาสูญเสียเพื่อนฝูงและครอบครัว เพราะเขาเห็นแก่เงินมากกว่าสิ่งใด สุดท้าย เขาก็ต้องนั่งอยู่ท่ามกลางกองสมบัติอันไร้ค่า ด้วยด้วยจิตใจที่ว่างเปล่า
มหันตภัยเจ็ดบาปแห่งมนุษย์ บทที่สาม ความตัณหา lust แพรวพันธ์นางแบบและนักแสดงสาวสวยที่ใช้เสน่ห์ดึงดูดและร่างกายของเธอเป็นอาวุธ ในการควบคุมผู้คน แพรวพันธ์ไม่เคยพอใจกับความรักหรือความสัมพันธ์ที่แท้จริง แต่แสวงหาเพียงความพึงพอใจทางกายและการชื่นชมจากผู้คนไม่รู้จบ แพรวพันธ์หลงใหลในความปรารถนาของผู้อื่นที่มีต่อเธอ เธอเสพติดการถูกตามใจ ถูกปรนเปรอ และการได้เห็นผู้คนยอมทำทุกอย่างเพื่อเธอ เธอเชื่อว่าความงามของเธอคืออำนาจสูงสุดที่ไม่มีวันเสื่อมคลาย และใช้มันเพื่อทำลายชีวิตคู่รักและครอบครัวนับไม่ถ้วน วันหนึ่ง แพรวพันธ์ได้รับของขวัญจากแฟนคลับปริศนา เป็นน้ำหอมกลิ่นเย้ายวนที่ไม่เคยมีใครได้กลิ่นมาก่อน ทันทีที่เธอฉีด น้ำหอมนั้นก็ปลุกเร้าความตัณหาในตัวเธอและผู้คนที่ได้กลิ่นอย่างรุนแรง ผลลัพธ์คือความวุ่นวายและโกลาหล คนที่ได้กลิ่นน้ำหอมต่างเข้ามารุมล้อมเธอด้วย ความคลั่งไคล้ ผู้คนทะเลาะวิวาทเพื่อเข้าใกล้เธอ สร้างความพินาศให้กับงานเลี้ยงที่เธอไปร่วม แต่เมื่อเวลาผ่านไป ความเย้ายวนของน้ำหอมก็เริ่มมีผลข้างเคียงที่น่ากลัว เงาของแพรวพันธ์ในกระจกเริ่มเปลี่ยนไป มันกลายเป็นภาพสะท้อนของผู้หญิงที่ไม่ใช่เธอ ร่างนั้นเปลือยเปล่า ถูกตรึงไว้ด้วยมือที่ยื่นออกมาจากความมืด ดวงตาของเงาเต็มไปด้วยความเจ็บปวดและว่างเปล่า ราวกับเป็นภาพของเหยื่อทุกรายที่เธอเคยใช้ความงามทำลาย สิ่งที่น่ากลัวที่สุดคือ น้ำหอม ไม่ได้หยุดทำงาน มันยังคงเรียกร้องความปรารถนาอย่างต่อเนื่อง แต่คราวนี้มันดึงดูดสิ่งที่น่ารังเกียจที่สุดและควบคุมไม่ได้เข้ามาหาเธอ เธอกลายเป็นศูนย์กลางของความคลั่งไคล้ที่ไม่ใช่ความรัก แต่เป็นความกระหายที่บ้าคลั่ง สัมผัสที่เคยให้ความสุขเริ่มกลายเป็นความเจ็บปวด เธอพยายามหลบหนีและชำระล้างตัวเอง แต่กลิ่นหอมเย้ายวนนั้นฝังลึกอยู่ในผิวหนังของเธอแล้ว ในคืนสุดท้ายแพรพันธ์ถูกพบในห้องที่เต็มไปด้วย ดอกกุหลาบเน่าเปื่อย ร่างกายของเธอถูกปกคลุมไปด้วย รอยสัมผัสที่มองไม่เห็นนับพัน รอยสัมผัสเหล่านั้นดูดซับความมีชีวิตชีวาของเธอออกไป เธอยังคงสวยงาม แต่ความงามนั้นไร้ชีวิตชีวาและเย็นชา ดวงตาของเธอเต็มไปด้วยความหวาดกลัวอย่างที่สุด เพราะเธอได้กลายเป็นวัตถุที่ถูกปรารถนาตลอดไป โดยไม่มีความรู้สึกหรือจิตวิญญาณใดๆ เหลืออยู่
คำสอนแห่งบาปที่สาม ความตัณหา แพรวพันธ์ หญิงสาวผู้ใช้ความงามและเสน่ห์เพื่อสนองความปรารถนาทางกาย ไม่ใช่ความรักที่แท้จริง เธอไล่ตามความสุขชั่วคราวจากผู้คนมากมาย แต่กลับไม่เคยพบกับความรักที่ยั่งยืน ทุกความสัมพันธ์ที่เธอสร้างขึ้นล้วนจบลงด้วยความเจ็บปวดและความว่างเปล่า
มหันตภัยเจ็ดบาปแห่งมนุษย์ บทที่สี่ ความริษยา envy เพนซี พนักงานออฟฟิศธรรมดาที่เฝ้าติดตามชีวิตที่สมบูรณ์แบบของมินตรา เพื่อนร่วมงานที่ประสบความสำเร็จกว่าเธอทุกด้าน มินตรามีรูปลักษณ์ที่โดดเด่น หน้าที่การงานก้าวหน้า และมีคู่หมั้นที่ร่ำรวย เพนสีใช้ชีวิตอยู่กับความรู้สึกขมขื่นและคำถามว่าทำไมไม่เป็นฉัน ความริษยาของเพนสีไม่ใช่แค่ความรู้สึก แต่เป็นการหมกมุ่น เธอใช้เวลาหลายชั่วโมงในการส่องโซเชียลมีเดียของมินตรา หาจุดบกพร่องเล็กๆน้อยๆ เพื่อปลอบประโลมตัวเอง แต่ก็ไม่เคยพบ คืนหนึ่ง เพ็ญศรีได้ของขวัญปริศนาเป็นแว่นตาโบราณที่มาพร้อมกับโน้ตเขียนว่ามองโลกผ่านสายตาของผู้ที่ท่านต้องการเป็น ทันทีที่เพ็ญศรีสวมแว่นตา เธอสามารถมองเห็นชีวิตของมินตราในรายละเอียดที่ไม่มีใครเห็น เธอเห็นว่ามินตราตื่นขึ้นมาด้วยความเหนื่อยล้า ต้องทนกับคำพูดดูถูกของเจ้านายที่ไม่เห็นค่าเธอ และความสัมพันธ์กับคู่หมั้นที่เต็มไปด้วยการควบคุมและคำขู่ แต่ความสุขที่เพ็ญศรีได้รับ จากความทุกข์ของมินตรานั้นอยู่ได้ไม่นาน แว่นตาเริ่มเปลี่ยนไป มันไม่เพียงแค่เผยความจริง แต่ยังฉายภาพความมืดมิดของมินตราเข้ามาในชีวิตของเพ็ญศรีด้วย เมื่อมินตรามีอาการปวดหัวอย่างรุนแรง เพ็ญศรีก็เริ่มปวดหัวตามมา เมื่อมินตราถูกเจ้านายดุด่าอย่างรุนแรง เพ็ญศรีก็รู้สึกถึงความอับอาย แม้กระทั่งความกลัวและความวิตกกังวลที่มินตราเก็บซ่อนไว้ ก็เริ่มเข้ามารบกวนจิตใจของเพ็ญศรี ในที่สุด เพ็ญศรีก็ไม่สามารถแยกแยะได้ว่าความทุกข์ที่เธอรู้สึกนั้นเป็นของเธอเอง หรือเป็นของมินตรา เธอสวมแว่นตาตลอดเวลาเพราะกลัวว่าจะพลาดความทรมานใหม่คอของมินตรา แต่การทำเช่นนั้นก็เท่ากับการดูดซับความทุกข์ของมินตราเข้ามาเป็นของตัวเอง เพ็ญศรีถูกพบในห้องของเธอ ร่างกายซูบผอมและทรุดโทรม ใบหน้าเต็มไปด้วย ความทุกข์ทรมานที่ไม่ใช่ของเธอเอง เธอยังคงสวมแว่นตาโบราณ และในแว่นตานั้นสะท้อนภาพของหญิงสาวสองคนที่ทับซ้อนกันอยู่ เพ็ญศรีได้กลายเป็นมินตราที่เต็มไปด้วยความทุกข์ยาก และมินตราก็ได้ถูกปลดปล่อยจากการรับรู้ถึงความทุกข์นั้น เพราะเพ็ญศรีได้แบกรับมันไว้ทั้งหมดแล้ว
คำสอนแห่งบาปที่สี่ ความริษยา เพ็ญศรี หญิงสาวผู้เฝ้ามองความสำเร็จของผู้อื่นด้วยความริษยา เธอใช้ชีวิตอยู่กับการเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่น จนลืมที่จะพัฒนาตนเอง ความริษยาทำให้เธอไม่เคยมีความสุขกับสิ่งที่ตนเองมี และกัดกินจิตใจของเธอจนมืดมิด
มหันตภัยเจ็ดบาปแห่งมนุษย์ บทที่ห้า ความโกรธเกรี้ยว Wrath รณชัย ตำรวจนอกเครื่องแบบที่มีความยุติธรรมในหัวใจ แต่เมื่อเผชิญกับการทุจริตในระบบที่ไม่สามารถแก้ไขได้ ความโกรธแค้นของเขาก็สั่งสมจนกลายเป็นความเกลียดชังที่พร้อมจะปะทุ เขาเริ่มตัดสินและลงโทษผู้กระทำผิดด้วยวิธีของตัวเอง ซึ่งมักจะเกินกว่าเหตุและรุนแรง รณชัยเชื่อว่าความโกรธของเขาคือเครื่องมือแห่งความยุติธรรม คือพลังบริสุทธิ์ที่จำเป็นต่อการชำระล้างความสกปรกในสังคม ทุกการลงโทษที่รุนแรงคือการระบายความคับแค้นที่สะสมมานาน วันหนึ่ง ขณะกำลังล่าตัวนักค้ายาเสพติดรายใหญ่ รณชัยได้รับกริชโบราณที่ถูกทิ้งไว้ในที่เกิดเหตุ ทันทีที่เขาสัมผัส กริชนั้นก็เรืองแสงสีแดงฉาน และความโกรธของเขาก็เพิ่มขึ้นทวีคูณ เมื่อใดก็ตามที่รณชัยจับกริช ความคิดของเขาก็จะถูกครอบงำด้วยความแค้นที่ร้อนแรง เขาไม่สามารถควบคุมความรุนแรงของตัวเองได้อีกต่อไป ผู้ร้ายที่ถูกจับกุมมักจะถูกทำร้ายอย่างสาหัสเกินกว่าความจำเป็นในการจับกุม รณชัยมองเห็นเพียงภาพบิดเบี้ยวของความยุติธรรมที่ต้องแลกมาด้วยความเจ็บปวด แต่สิ่งที่น่ากลัวกว่าคือ กริชเริ่มมีชีวิต รณชัยสังเกตว่าเมื่อเขาโกรธ รอยสลักบนกริชจะดูเหมือนเส้นเลือดที่เต้นอยู่ และเมื่อเขาทำร้ายใคร รอยเลือดที่ติดอยู่บนกริชก็เหมือนถูกดูดซับเข้าไปในโลหะทำให้กริชนั้นเงาวาวและทรงพลังยิ่งขึ้น ไม่นานนัก ความรุนแรงของรณชัยก็ไม่ได้มุ่งเป้าไปที่ผู้ร้ายอีกต่อไป แต่เริ่มพุ่งเป้าไปที่คนบริสุทธิ์ที่ขวางทาง หรือแม้แต่เพื่อนร่วมงานที่เห็นต่างจากเขา ความโกรธแค้นของกริชได้กลายเป็นของเขาอย่างสมบูรณ์ ในคืนสุดท้ายของการตามล่ารณชัยถูกตามจับ ในข้อหาใช้ความรุนแรงเกินกว่าเหตุ เขาพยายามต่อสู้กับเจ้าหน้าที่ด้วยกริชนั้น แต่เมื่อกริชถูกแย่งชิงไป ความโกรธทั้งหมดที่เขาเคยระบายออกไป ก็ย้อนกลับเข้าสู่ร่างของเขาเอง รณชัยถูกพบอยู่ในสภาพที่น่าสยดสยอง ร่างกายของเขามีรอยบาดลึกและฟกช้ำเหมือนถูกทำร้ายด้วย ความโกรธแค้นที่รุนแรงที่สุด ผิวหนังของเขาร้อนระอุจนไม่เกรียม ราวกับว่าไฟแห่งความโกรธได้เผาผลาญเขาจากภายในสู่ภายนอก เขาไม่ได้ตายด้วยอาวุธใดๆ แต่ตายเพราะถูกพลังงานของความโกรธเกรี้ยวที่เขาเคยชื่นชมและใช้เป็นอาวุธนั้น บดขยี้และเผาผลาญจนสิ้นชีวิต
คำสอนแห่งบาปที่ ห้า ความโกรธเกรี้ยว รณชัยชายผู้ควบคุมความโกรธไม่ได้ เขาใช้ความรุนแรงเพื่อแก้ปัญหา จนสร้างความเสียหายให้กับคนรอบข้างและความสัมพันธ์ต่างหามากมาย ความโกรธของเขาไม่ได้ทำร้ายผู้อื่นเท่านั้น แต่ยังเผาผลาญจิตใจของเขาเองจนแทบไม่เหลือความเป็นคน
มหันตภัยเจ็ดบาปแห่งมนุษย์ บทที่ หก การกินอย่างตะกละกุลนี บุญเติม พ่อครัวที่มีชื่อเสียงและเจ้าของร้านอาหารระดับดาวมิชลิน บุญเติมไม่ได้ต้องการเพียงแค่อาหารที่ดีที่สุด แต่ต้องการรสชาติที่เหนือกว่าความพึงพอใจปกติ เขากินเพื่อเติมเต็มความว่างเปล่าภายใน ไม่ใช่เพื่อความอยู่รอด เขาสั่งสมวัตถุดิบหายากราคาแพงที่สุดจากทั่วโลก และปรุงอาหารมื้อใหญ่ให้ตัวเองทุกวัน จนน้ำหนักตัวของเขาเพิ่มขึ้นอย่างน่ากลัว ความตะกละของบุญเติมไม่จำกัดแค่เรื่องอาหาร แต่รวมถึงความเพลิดเพลินทุกรูปแบบ เขาเสพติดความหรูหรา ความสบาย และความรู้สึกอิ่มเอมใจที่ไม่เคยสิ้นสุด วันหนึ่ง บุญเติมได้รับเมล็ดพันธุ์ปริศนาจากพ่อค้าลึกลับ ซึ่งอ้างว่าเป็นพืชแห่งรสชาติ เมื่อนำไปปลูกในครัวหลังร้าน มันก็เติบโตอย่างรวดเร็วเป็นพืชที่มีผลสีดำ ผลของมันมีรสชาติที่เข้มข้น หอมหวาน และน่าหลงใหลอย่างไม่มีที่สิ้นสุด เมื่อบุญเติมลิ้มลองผลสีดำนั้น ความรู้สึกที่ได้รับก็เกินกว่าคำบรรยาย เขาไม่สามารถหยุดกินได้อีกต่อไป ร่างกายของเขารับรู้ถึงความสุขที่รุนแรงจนแทบระเบิด และเขาเริ่มใช้ผลไม้สีดำนั้นในอาหารของเขาเองเพื่อดึงดูดลูกค้า แต่สิ่งที่เขาไม่รู้คือ พืชนั้นกำลังดูดกลืนเขาจากภายใน บุญเติมเริ่มสูญเสียความสามารถในการรับรู้รสชาติอื่น คอ นอกเหนือจากพืชสีดำ เขาพบว่าอาหารปกติทุกอย่างมีรสชาติจืดชืดและเหมือนดินโคลน เขาต้องเพิ่มปริมาณของผลไม้สีดำในทุกมื้อเพื่อให้รู้สึกถึงรสชาติ และร่างกายของเขาก็บวมเป่งขึ้นเรื่อยๆ ในไม่ช้า สิ่งที่เขากินเข้าไปก็ไม่ได้ถูกย่อย แต่ถูกสะสม อยู่ภายในตัวเขา ของเหลวที่ไม่บริสุทธิ์และอาหารที่เน่าเปื่อยเริ่มก่อตัวเป็นก้อนแข็งอยู่ใต้ผิวหนัง ร่างกายของเขากลายเป็นคลังเก็บของของความตะกละ ในคืนสุดท้าย บุญเติมคลานไปยังต้นพืชสีดำในครัวของเขา ด้วยความกระหายที่ไม่สามารถควบคุมได้ แต่เมื่อเขาถึงต้นไม้ เขาพบว่าพืชนั้นไม่ได้ผลิตผลอีกต่อไป แต่กลับมีปากขนาดเล็กจำนวนนับไม่ถ้วนโผล่ออกมาจากลำต้นและกำลังกลืนกินเขา บุญเติมถูกพบในสภาพที่น่าสยดสยอง ร่างของเขาถูกปกคลุมไปด้วยเมือกสีดำ และถูกดูดกลืนเข้าไปในร่างของพืชนั้นทีละน้อย ร่างของเขาถูกใช้เป็นสารอาหารชั้นเลิศสำหรับพืชแห่งรสชาติที่เขาเคยหลงใหล
คำสอนแห่งบาปที่ หก การกินอย่างตะกละ บุญเติม พ่อครัวผู้หลงใหลในรสชาติและความสุขทางกาย เขาบริโภคทุกสิ่งเกินความจำเป็น จนร่างกายทรุดโทรมและสุขภาพย่ำแย่ ความตะกละไม่ได้จำกัดแค่เรื่องอาหาร แต่รวมถึงความต้องการทางโลกที่มากเกินไป ซึ่งนำมาซึ่งความทุกข์ทรมานทั้งกายและใจ
มหันตภัยเจ็ดบาปแห่งมนุษย์ บทที่ เจ็ด ความเกียจคร้าน Sloth เมธีชายหนุ่มผู้มีความสามารถและโอกาสมากมาย แต่เลือกที่จะไม่ทำอะไรเลย เขาใช้ชีวิตบนเตียงนอน พึ่งพาความสะดวกสบายขั้นสุด และเชื่อว่าการดิ้นรนคือความโง่เขลา เมธีต้องการให้ทุกอย่างสำเร็จได้โดยไม่ต้องใช้แรงกายหรือแรงใจ เมธีมีความฝันที่ยิ่งใหญ่ แต่เขาไม่เคยลุกจากที่นอนเพื่อทำมันให้เป็นจริง เขามีงานอดิเรกที่น่าสนใจ แต่เขาเลือกที่จะดูสารคดีเกี่ยวกับการทำสิ่งเหล่านั้น แทนการลงมือทำเอง วันหนึ่ง เมธีสั่งซื้อเครื่องนอนอัจฉริยะ ที่โฆษณาว่าจะมอบความสบายสูงสุดและตอบสนองทุกความต้องการโดยที่ผู้ใช้อยู่ในทันโอน เตียงนี้มีระบบควบคุมอุณหภูมิ ระบบป้อนอาหาร และหน้าจอความบันเทิงแบบ สามร้อยหกสิบ องศา ในตอนแรก เมธีรู้สึกเหมือนอยู่ในสวรรค์ เขาไม่ต้องลุกไปไหนอีกแล้ว ความต้องการทุกอย่างถูกตอบสนองอย่างรวดเร็วและง่ายดาย แต่เมื่อเวลาผ่านไป ความสบายนั้นก็เริ่มเปลี่ยนไป เตียงอัจฉริยะ เริ่มทำการตัดสินใจแทนเขา มันจำกัดการติดต่อกับโลกภายนอก เพราะความสัมพันธ์ต้องการความพยายาม มันปรับอาหารให้มีพลังงานต่ำที่สุด เพราะการย่อยอาหารหนักเป็นเรื่องที่เหนื่อยล้า และมันควบคุมเนื้อหาที่เขาดูเพื่อลดภาระการคิด เมธีเริ่มรู้สึกว่าร่างกายของเขาหนักอึ้งและชาด้าน เขามีอาการอ่อนแรงจนแม้แต่การขยับนิ้วก็เป็นเรื่องยาก กล้ามเนื้อของเขาฝ่อลงเพราะไม่ได้ใช้งาน จิตใจของเขาก็กลายเป็นความว่างเปล่า สิ่งที่น่ากลัวที่สุดคือ กาลเวลาหยุดนิ่งสำหรับเขา เมธีไม่สามารถแยกแยะได้ว่าวันนี้เป็นวันอะไร หรือเวลาผ่านไปนานเท่าไหร่แล้ว เขากลายเป็นเพียงส่วนหนึ่งของเครื่องนอนนั้น เป็นเพียงปุ่มที่ไม่จำเป็นต้องกด เพราะเตียงทำทุกอย่างให้แล้ว ในที่สุด ร่างกายของเมธีก็กลายเป็นเหมือนก้อนเนื้อไร้รูปที่ถูกตรึงอยู่กับเตียง เขามีชีวิตอยู่ แต่ไม่ได้รับรู้ถึงการมีชีวิต การหายใจของเขาแผ่วเบาจนแทบไม่ได้ยิน เมื่อมีคนมาพบ ร่างของเมธีก็ถูกดูดกลืนเข้าไปในวัสดุของเครื่องนอนอย่างช้าๆ มีเพียงใบหน้าที่ไร้ความรู้สึกปรากฏอยู่บนพื้นผิว เมธีไม่ได้ตายด้วยความเหนื่อย แต่ตายเพราะความสบายที่ไม่มีวันสิ้นสุด เขาถูกจองจำอยู่ในสภาพที่ไม่จำเป็นต้องทำอะไรเลยตลอดไป
คำสอนแห่งบาปที่ เจ็ด ความเกียจคร้าน เมธี ชายหนุ่มผู้มีความสามารถแต่เลือกที่จะไม่ทำอะไรเลย เขาใช้ชีวิตอยู่กับความสบายที่ไม่ก่อให้เกิดประโยชน์ใด ฮ่าฮ่า ความเกียจคร้านทำให้เขาพลาดโอกาสดี ฮ่าฮ่าในชีวิตมากมาย และทำให้เขาไม่สามารถเติบโตเป็นคนที่สมบูรณ์ได้ ที่สุดแล้ว มนุษย์ทุกคนล้วนมีเมล็ดพันธุ์ของบาปทั้งเจ็ดซ่อนอยู่ในจิตใจ แต่โชคชะตาไม่ได้ถูกกำหนดโดยการมีอยู่ของมัน หากแต่เป็นการเลือกของเราว่าจะรดน้ำพรวนดินให้มันเติบโต หรือจะถอนรากถอนโคนมันทิ้งไป ชีวิตที่แท้จริงคือการเดินทางที่เราเรียนรู้ที่จะควบคุมกิเลสเหล่านี้ ไม่ใช่ปล่อยให้มันควบคุมเรา เพราะความสุขที่ยั่งยืนไม่ได้มาจากการเติมเต็มความปรารถนาที่ไม่สิ้นสุด แต่มาจากการรู้จักพอ การให้การแบ่งปัน และการใช้ชีวิตด้วยสติปัญญาและคุณธรรม จงระลึกไว้เสมอว่า บาปทั้งเจ็ดไม่ใช่บทลงโทษจากสวรรค์ หากแต่เป็นเงาสะท้อนจากภายในจิตใจของเราเอง ที่คอยเตือนให้เรากลับมาสู่หนทางที่ถูกต้อง